จ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูบ้านบ้านเนาะจ้า ต้มปลานิลบ้านเราล่ะจ้า ก็ซื้อปลานิลมาตั้งแต่มื้อวานแล้วจ้า ใส่ตู้เย็นไว้ ก็เอาออกมาล้างเนาะจ้า ล้างพอสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาไว้เนาะจ้า เตรียมไว้ หลังจากนั้นก็เอาผักเนาะจ้า บ่ว่าสิเป็นตะไคร้ ข่า หอม ใบมะกรูดเนาะจ้า ผักต่างต่างที่สิใส่เป็น นี่ล้างเสร็จแล้วก็เอามาหั่นเนาะจ้า หั่นเป็นตามความชอบของแต่ละคนเนาะจ้า อันนี้ก็คือเครื่องของเพิ่นเนาะจ้า อ่า หลังจากนั้นก็เอาบักพริกแห้งเนาะจ้า มาคั่ว เอาไฟอ่อนอ่อนเนาะจ้า หลังจากคั่วบักพริกแห้งแล้ว เอากระเทียมมาคั่วคือกันเนาะจ้า ส่วนตัวนั้นบ่ บ่แกะเปลือกออกเนาะจ้า คั่วแล้วจั่งสิแกะเปลือกออกทีหลังเนาะจ้า ลางคนก็แกะเปลือกจั่งมาคั่วก็แล้วแต่เนาะจ้า บ่เป็นหยังอันนี้ <coughs> เนี่ยลูกชายก็ไปเก็บผักอีตู่มาให้เนาะจ้า หลังจากเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็เอาหม้อเรามาตั้งไฟให้มันเดือด ใส่น้ำมันพอดีเนาะจ้า แล้วก็เติมเครื่องลงไปที่เราหั่นว่างหั้นเนาะจ้า บ่ว่าสิเป็นข่า ตะไคร้ รากผักชี ใบบักกูด บักขามเนาะจ้า นี่เอาลงไปเลย น้ำมันเดือดเดือดมันก็สิได้หอมเนาะจ้า ดับกลิ่นคาวบักพริกหมู่นั้นล่ะจ้า ที่เราคั่วไว้ว่างหั้น อ่า ให้น้ำมันเดือดเดือดเนาะจ้า หลังจากที่เราเอาเครื่องต่างต่าง เครื่องเทศเนาะจ้า ต่างต่างลงไปแล้ว พอแต่น้ำมันเดือดคักคักเนาะจ้า บัดนี้เราก็เอาปลาที่เราเตรียมไว้เนาะจ้า ลงไปในหม้อจ้านี่ อ่า อันนี้ก็สิเป็นต้มปลานิลเนาะจ้า สูตรบ้านบ้านก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะจ้า บ่มีถูกมีผิด ลางคนเพิ่นก็ใส่พริกสดก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะจ้า ส่วนตัวนั้นมักพริกแห้งมันจั่งหอมเนาะจ้า อ่า หลังจากที่มันฟดแล้ว เอาปลาลงไปเดือดแล้ว เจ้าของก็สิปรุงเครื่องปรุงเนาะจ้า บ่ว่าสิเป็นผงชูรส เกลือ น้ำปลาเนาะจ้า ใส่ลงไปล่ะ ปรุงตามชอบของเจ้าของล่ะจ้า ผู้ใดมักรสใดก็ปรุงรสนั้นเนาะจ้า อ่า พอแต่ปรุงเรียบร้อยแล้ว ปลาสุกแล้วเนาะจ้า เราก็เอาผักที่เราหั่นไว้ล่ะจ้า ถิ้มลงไปเลย บ่ว่าสิเป็นหอม หอมเปรย์ ชีหอมเนาะจ้า ส่วนตัวมีผักส่ำนี้ก็เลยใส่ส่ำนี้จ้า ผักอีตู่ เอ้อ ผักอีตู่อีกอันหนึ่งเนาะจ้า ลูกชายเก็บมาให้ อ่า นี่ก็เดือดแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้า หอมหอมจ้านี่ แซ่บแซ่บเด้อจ้า มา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 กินนำกันเด้อจ้านี่ต้มปลาร้อนร้อนเข้ากับบรรยากาศจ้า มื้อนี้บรรยากาศก็บ่มีแดดเด้อจ้านี่ มาซดกับต้มปลาร้อนร้อนแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อากาศดีกำลังสิเริ่มหนาวแล้วจ้า อ่า นี่ตอนปลาเนาะจ้า พากันได้หยังกินแหน่น้อจ้ายามมื้อเช้า ส่งเมนูมาเบิ่งแหน่เด้อจ้า ผู้ใดได้หยังกิน ไผทันได้มีแนวกินก็มากินนำกันเด้อจ้า อ่า หลังจากปลาสุกแล้วก็เฮ็ดแจ่วเนาะจ้า อ่า อันนี้ก็เป็นแจ่วบักพริก ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา บักนาวเนาะจ้า บีบลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้า ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า มื้อนี้ สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า ผู้ใดทันได้กิน อ่า นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า